ไปเบื้องเรื่องนี้กันบ้างพี่น้องคุณผู้ชมครับผมบอสโจนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับข่วงอุ๋งอิงรวมบวงสรวงเปิดกองไทยทำภาพยนตร์หอบฝันครับเล่าชีวิตอิหลีมือตอนเด็กน้อยก่อนสิก้าวเข้าสู่นางเอกหมอลำแนวหน้าของไทยดังไกลทั่วโลกคาดว่าภาพยนตร์เรื่องนี้สิลงจอประมาณเดือนมกราคมปีหน้าครับ ที่อาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับเลขที่ 118 ตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับนายยมนินทร์นาวงศาครับหัวหน้าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นประธานในพิธีประกอบพิธีบวงสรวงการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องหอบฝันนะครับซึ่งวงดนตรีหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้กำหนดจัดสร้างขึ้นเพื่อมอบให้กับแฟนคลับที่ชื่นชอบวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับโดยมีนางสาวรัตนาพรอุดทุ่มหรือว่าอุ๋งอิงสุดยอดหมอลำรุ่นใหม่ครับสาวน้อยมาลัยเงินล้านประจำวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงพร้อมคณะนางเอกและพระเอกวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงดารานักแสดงแฟนคลับรวมไปถึงนะครับคนที่อยู่ในครอบครัวเพชรบ้านแพงและก็ชาวชุมชนร่วมในการประกอบพิธีบวงสรวงอย่างคักนะครับเนาะซึ่งก้อนอันนี้ก็มีเรื่องของค่ายอ้อนะครับแต่ว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องต่อไปของวงนะครับ
ครับ ครับด้านนายยมนินทร์นามวงศาหัวหน้าวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นก็บอกว่าภาพยนตร์หอบฝันเป็นการนำเรื่องราวชีวิตของอุ๋งอิ๋งนะครับตั้งแต่วัยเด็กที่นอนข้างคอกงัวเป็นนักร้องรถแห่เป็นนักร้องตามตลาดนัดสู่ชีวิตด้วยการร้องเพลงจนมาถึงทุกมื้อนี้นะครับคุณแม่เพิ่นก็พามาพบอยู่ที่วงขณะทำการแสดง ซึ่งความประทับใจแรกแล้วก็คิดว่าต้องแม่นคนนี้ล่ะแก้วเสียงนี่แหละที่เป็นเอกลักษณ์นะครับ
ครับ
เป็นความหมอลำของแท้นะครับ มื้อแรกที่พบกันเพิ่นได้พาขึ้นเวทีร้องเพลงต่อหน้าคนนับพันจนกลายเป็นอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงในปัจจุบันนี้นะครับ ซึ่งก็ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ แต่อุ๋งอิ๋งก็ผ่านบททดสอบต่างๆ มาอย่างสำเร็จภายในเวลา 3 ปี ไปฟังเสียงนายยมนินทร์นามวงศาหัวหน้าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันครับ
ก็คือนะครับหนังเรื่องนี้ก็คือ ผมอยาก เสนอ นะครับความสำเร็จของ เด็กคนหนึ่งนะครับที่เดินตามฝัน ซึ่งเริ่มต้น จากความลำบาก นะครับ ซึ่งปัจจุบันอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจให้ น้องๆหนูๆศิลปินเด็กหลายๆคน ซึ่งหลายๆคนอยากสำเร็จเหมือนพี่อุ๋งอิ๋ง แต่ว่า ยังไม่รู้ว่าการเดินทางของอุ๋งอิ๋งนี่ ความสำเร็จของอุ๋งอิ๋งทุกวันนี้มันไม่ได้โรยด้วยกลีบดอกกุหลาบนะครับ ผ่านอุปสรรคต่างๆ นานาผ่านเรื่องดราม่ามาเยอะแยะ โดยเฉพาะ ปัจจุบันซึ่งนะครับ เกี่ยวกับโลกโซเชียลเนาะยุคโซเชียลซึ่งน้องๆก็เจอปัญหาเจอคอมเมนต์เจออะไรต่างๆ กับสิ่งที่ดราม่าแต่ทุกวันนี้ก็ผ่านมาได้อย่างสวยงาม นะครับ แล้วจนถึงมาถึง เราใช้คำว่าสำเร็จเนาะประมาณนึง นะครับ แล้วก็เราก็อยากนำสิ่งที่อุ๋งอิ๋ง นำให้มาถ่ายทอด ว่าความสำเร็จที่อุ๋งอิ๋งได้มาเนี่ย มันผ่านกระบวนการ ยากลำบากมาแบบไหน เราอยากถ่ายทอดให้ คนได้เห็น
ครับ ขณะที่นางสาวรัตนาพร อุดทุม หรือว่าน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่แหละ เพิ่นก็บอกว่าขอบคุณวงที่ได้ให้การสนับสนุนและก็ให้โอกาส ซึ่งยอมรับว่าต้องเรียนรู้ต้องฝึกฝนอีกหลาย กว่าสิมาถึงซุมื้อนี้ ขณะที่การแสดงภาพยนตร์หอบฝันเป็นเรื่องที่ 2 ต่อจากคายอ้อ ซึ่งสิเฮ็ดให้เต็มที่ที่สุดครับ เดี๋ยวเฮาไปฟังเสียงน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันครับ
ครั้งที่ 2 ของการแสดงค่ะ เพราะว่าครั้งแรกเป็นภาพยนตร์คายอ้อ แล้วก็ต่อมาก็เป็นโปรเจกต์นี้ ก็ดีใจค่ะที่พ่อๆ แม่ FC สิให้ความตอบรับอีก เพราะว่าหนูโพสต์รูปไปแล้วเพิ่นว่ารอชม รอชมนะคะ เพิ่นว่าจั่งซี้ หนูก็เลยว่า หนูก็พร้อมที่จะลุยงานนี้ค่ะ ยากอยู่ค่ะ ถ้าถามหนู หนูว่าหนูยากอยู่ เพราะว่ากว่าหนูสิย่างมาได้ กว่าสิพ้ออิหยัง กว่าสิย่างมาฮอดจุดนี้ได้ก็ต้องพ้ออุปสรรคอิหยังมากมาย กว่าสิได้มาเป็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็หนูต้องผ่านอุปสรรคหลายอย่างมากเลยค่ะ
ก็ถือว่านะครับเนาะเป็นอุตสาหกรรมภาพยนตร์นะครับเนาะ ที่เรียกได้ว่าอีสานบ้านเฮา หรือว่าโดยเฉพาะจังหวัดใกล้เคียงจั่งขอนแก่น สารคามเนี่ย ก็มีนะครับโปรดักชันใหญ่ๆนะครับ หลายๆทีมนะครับที่เฮ็ดภาพยนตร์มาเป็นที่รู้จักกัน
ครับ
นะครับ เริ่มตั้งแต่สัปเหร่อเป็นต้นมาพุ้นละนะครับ แม่นครับ เริ่มมาตั้งแต่ผู้บ่าวไทบ้านอีสานอินดี้นะครับ มาเรื่องคายอ้อนะครับ เรื่องต่างๆ พระไม้แน่
ครับผม
นะครับ เรื่อง โอ้ หลายเรื่องที่เฮาสิบอกไปนี่
หลายเรื่อง
อุตสาหกรรมภาพยนตร์อีสานเนี่ย
บางเรื่องถือว่าก็ยังบ่เคยเบิ่งก็มี
แม่นนะครับ แต่ก็เป็นหนังกลางแปลงซื่อๆก็มี
ครับ
นะครับเนาะ เรียกได้ว่านะครับเป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์
ครับผม
ของอีสานบ้านเรานะครับ